เพลงมาจ้า ขอบคุณครับแม่ คอยน้องสิบสองเดือนเลยฮะ นานเนอะ ขอบคุณครับแม่ครับ
ไม่อัน ไม่ใช่แม่
โลกนี้ จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มารวมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณและความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิด มา แค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิเอ่ยคำแม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ผิดมาแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เอ่ยคำแม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ จบไปแล้วสำหรับเพลงเธอคือดวงใจนะครับ มงมาก่อนซะแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมงนะฮะ ขอบคุณครับอ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่เลย ขอบคุณครับหม่อมครับ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับคิดถึงอยู่ครับ วันนี้ตอนจอดรถเห็นพี่ฮารุนเห็นเอาละวันนี้สบายละ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ นี่เลย ได้ครับขอบคุณมากครับได้เลยฮะดอกไม้ได้ครับ ได้เลยฮะ มาแต่ตัวก็ได้ครับ หัวใจด้วยครับนะถ้ามาแต่ตัวไม่มีหัวใจก็จะ หนีกันเจ้าอลหม่าน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อ่า อ่ะสวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้โห มาจากพิษณุโลกเมืองสองแคว ไม่ต้องรีบกลับนะทำไมนะครับ ฝนตกแล้วฮะ ให้หนูกลับกับแม่ไหม รถเต็มไหมฮะ ไม่เต็มเหรอครับ เดี๋ยวเจาะจองเครื่องไปเหรอครับโอ้เราก็เป็นนั่งรถนะแม่นั่งเครื่องเนาะโอเค คุยยากคุยกับคนรวยคุยยาก ขอบคุณครับ